นะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับนะครับนักเรียนนะครับผู้ปกครองนะครับแล้วก็คุณครูนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับเราใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับในเนื่องในวันมาฆบูชานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกห้านะครับก็จะเป็นวันมาฆบูชานะครับของปีนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้นะครับว่าวันนี้วันมาฆบูชาเนี่ยเป็นวันอะไรนะครับมีความสำคัญยังไงในในพระพุทธศาสนาของเรานะครับประวัติเป็นยังไงนะครับเรามาทำอะไรกันในวันนี้นะครับนักเรียนของเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับในวันวันนี้เนาะ โอเคนะครับด้วยในวันนี้นะครับทางศูนย์การศึกษาพิเศษของเรานะครับก็ได้จัดงานมาฆบูชานะครับอ่าก็เป็นที่วัดอัมพวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีน้องๆนักเรียนนะครับอ่าของศูนย์เราเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับทำบุญกันที่วัดอัมพวันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์นะครับเรามาดูมารู้จักนะครับ เป็นสไลด์ก่อนครับ นะครับว่าวันมาฆบูชานะครับเป็นวันอะไรนะครับ อ่าวันมาฆบูชา ขึ้นไหมครับผมเห็น รูปสไลด์ที่หน้าจอไหมครับ ครับน้องเอกเห็นไหมครับ เห็นสไลด์ไหมครับ
ไปสิ
ผู้ชิดเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
อ๋อเห็นนะครับโอเคได้ยินแล้วนะครับ โอเคนะครับอ้าววันมาฆบูชานะครับก็ตามรูปเลยนะครับก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ สาวกนะครับอยู่รอบข้างเลยนะครับอ้าว วันมาฆบูชานะครับเดิมนะครับเรียกว่า วันมาฆบุญญมีนะครับผมหมายถึงวันที่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงนะครับในเดือนมาฆะนะครับส่วนมาฆบูชานะครับหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะนะครับอ่าซึ่งวันเพ็ญเดือนสิบอ่าสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับซึ่งเป็นวันมาฆบูชานี้นะครับเราทราบกันว่าวันนี้นะครับอ่าพระภิกษุนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเลยนะครับมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ นะครับแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์นะครับพร้อมกันสี่ประการนะครับเรียกว่าจาตุรงค์นะครับสันนิบาตนะครับการประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่นะครับโอเคสไลด์ต่อไปเลยครับ สักครู่หนึ่งนะครับ วันมาฆบูชานะครับ ความหมายของวันนี้นะครับก็ อยู่ในวันเพ็ญนะครับเดือนสามนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้านะครับแสดงนะครับโอวาปฏิโมกข์นะครับแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับมาฆะก็เป็นชื่อของเดือนสามนั่นเองนะครับ มาฆบูชานั้นนะครับย่อมาจาก มาฆบุรณมีนะครับแปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสามนั่นเองนะครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับแต่ในปีใดนะครับที่มีอธิกมาสนะครับ คือมีเดือนแปดสองครั้งนะครับวันมาฆบูชามาฆบูชานะครับก็จะเลื่อนเป็นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายของวันมาฆบูชานะครับต่อไปเลยครับ อ่าเรามาดูความสำคัญนะครับของวันวันนี้นะครับวันมาฆบูชานะครับอ่าเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามอย่างที่บอกนะครับมีเหตุการณ์อัศจรรย์ก็คือพระสงฆ์สาวกนะครับของพระพุทธเจ้านะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผมณวัดเวรุวันนะครับอ่าเมืองราชคฤห์นะครับ แคว้น คตนะครับผมอ่าโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะครับผม ต่อไปเลยครับ อ่าความเป็นมานะครับของวันวันนี้นะครับ อ่า หลังจากพระพุทธเจ้านะครับตรัสรู้นะครับได้ เก้าเดือนนะครับขณะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้า เสด็จพุทธกิจนะแสดงธรรมนะครับถ้า ที่ถ้ำ สุกรคาตานะครับ <laughs> แล้วเสด็จมาประทับที่วัดเวรุวัน นะครับมาประทับที่วัดเวรุวันครับเมืองราชคฤห์นะครับแคว้น มคธเหมือนกันนะครับที่ประเทศอินเดียนะครับในปัจจุบัน นั้นก็จะเป็นวันเพ็ญนะครับในเดือนสามนั่นเองนะครับ อ่าก็มี เวลาบ่ายนะครับพระอรหันต์นะครับของพระพุทธเจ้าก็มาประชุมร่วมกันนะครับณที่ประทับของพระพุทธเจ้านะครับก็มี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปตามที่บอกนะครับมีองค์สี่ สำคัญสี่ประการนะครับเรียกว่าวันจาตุรงค์สันนิบาตนะครับ ต่อเลยครับ อ่าไปเลยครับ ไปอีกนะครับ มาดูโอวาอ่า โอวาปฏิโมกข์นะครับผมหลักคำสอนนะครับของพระพุทธศาสนาหรือคำสอนนั้นเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะครับได้แก่ พระพุทธพจน์นะครับสามคาถานะครับกึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปครับไปประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับณวัดเวรุวันนะครับ ในวันเพ็ญเดือนสามนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาของวันมาฆบูชาของเรานะครับที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับแต่ต่อไปนะครับเรามาดูว่าในวันวันนี้นะครับนักเรียนนะครับสามารถไป ร่วมกิจกรรมอะไรได้นะครับในวันมาฆบูชานะครับวันมาฆบูชานะครับก็จะ ส่วนใหญ่นะครับชาวพุทธชาวไทยของเรานะครับก็จะนิยมไปทำบุญตักบาตรกันในตอนช่วงเช้านะครับและตลอดวันก็จะมีการบำเพ็ญบุญกุศลนะครับทำความดีอื่นๆนะครับในการไปวัดนะครับรับศีลงดเว้นการทำบาปทั้งปวงนะครับถวายสังฆทานนะครับ ให้อิสระทานนะครับปล่อยนกปล่อยปลานะครับฟังธรรมเทศนานะครับแล้วก็ไปเวียนเทียนกันในเวลาเย็นนะครับสำหรับน้องๆนะครับผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ถ้าอยากเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับในวันมาฆบูชาก็ สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมในช่วงเย็นนะครับของวัดนะครับที่อยู่ใกล้บ้านเข้าไปทำบุญนะครับเวียนเทียนกันนะครับก็ เป็นสิ่งที่ชาวพุทธนะครับของเราก็จะนิยมทำกันนะครับในช่วงนั้นนะครับอ่าโอเคนะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับความเป็นมาครับของวันมาฆบูชาความสำคัญนะครับแล้วก็เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับในวันวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็มีคลิปสั้นๆนะครับให้นักเรียนดูนะครับก็เป็นการ์ตูนนะครับในการให้ความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชานะครับให้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดได้ปะ แป๊บหนึ่งนะครับ
จะเรียนดูอะไรดูฟังครูเขาพูดเนี้ย
เนี่ย
นะ
เนี่ยตัว
โอเคนะครับ
ตาย ตาย นะ ฟังครูไป
คุณแม่คะ เก็บผักไปทำอะไรเหรอคะ
แม่เตรียมผักไว้ทำกับข้าว ใส่ปิ่นโตไปวัด พรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชาจ้า
อืม มาฆบูชา หมายถึงอะไรเหรอคะ
คำว่ามาฆะเป็นชื่อของเดือนสามย่อมาจากคำว่ามาฆบูรณมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนสามตามปฏิทินของอินเดีย มีการกำหนดวันมาฆบูชา
ผมไม่ขอ
ตามปฏิทินจันทรคติของไทยเราก็จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามแต่ถ้าปีไหนมีเดือนแปดสองครั้งก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่จ้ะ
แล้ววันมาฆบูชา มันมีความเป็นมายังไงเหรอคะคุณแม่
วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์ครั้งแรก ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ และวันมาฆบูชายังมีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกันถึงสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวันแคว้นมคธ เพื่อสักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา เหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งหมดนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจตุรงคสันนิบาต แปลว่าการประชุมด้วยองค์สี่จ้ะ
โอ้โห น่าตื่นเต้นจัง
และลูกรู้ไหมว่า นอกจากเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งหมดแล้ว วันมาฆบูชายังมีความสำคัญที่เราต้องรู้ จดจำ และนำมาปฏิบัติด้วยนะ
เอ อะไรเหรอคะคุณแม่
ก็หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีครั้งแรกในวันมาฆบูชา หรือโอวาทปาติโมกข์ยังไงล่ะจ๊ะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้นประกอบด้วย หลักการสาม อุดมการณ์สี่ วิธีการหก หลักการสามอันได้แก่ หนึ่ง ไม่ทำบาปทั้งปวง หรืออกุศลกรรมบทสิบ ซึ่งหมายถึงหนทางแห่งความชั่วสิบประการ ทั้งความชั่วทางกาย วาจา ใจ สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม หรือกุศลกรรมบทสิบ ที่นำไปสู่ความเจริญสิบประการ ทั้งความดีทางกาย วาจา และใจ สาม การฝึกจิตให้ผ่องใส ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งหลักการสามนี้สามารถสรุปใจความสำคัญได้ว่า ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองจ้ะ นอกจากหลักการสามก็ยังมีอุดมการณ์สี่คือ ความอดทน ความไม่เบียดเบียน ความสงบ และสู่นิพพานคือความดับทุกข์ และวิธีการหกคือ ไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้าย สำรวมในปาติโมกข์ หรือว่าเคารพในกฎระเบียบ รู้จักประมาณ อยู่ในสถานที่สงัด หรือหมายถึงสิ่งแวดล้อมเหมาะสม และฝึกจิตให้สงบ ทั้งหมดนี้คือหลักธรรมคำสอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ และเราควรยึดถือปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ น้องแป้งจะทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เหมือนที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ค่ะ
ดีมากจ้ะลูก แต่ตอนนี้น้องแป้งต้องเตรียมตัวทำการบ้านให้เรียบร้อย แล้วเข้านอนแต่หัวค่ำ พรุ่งนี้เราจะได้ไปวัดกันแต่เช้านะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน เข้าวัดทำบุญ ฟังธรรม เจริญจิตภาวนา เวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา ณ วัดใกล้บ้านนะคะ โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าการ์ตูนนะครับการให้ความรู้เรื่องวันมาฆบูชานะครับอ่าอย่างที่คลิปบอกเลยนะครับอ่าหากนะครับนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองนะครับไปเข้าร่วมกิจกรรมในวันมาฆบูชาที่วัดใกล้บ้านนะครับก็ทำตามมาตรการโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับสวมใส่แมสนะครับล้างมือกันบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับทำการบ้านหรือว่าแบบฝึกหัดของวันมาฆบูชานะครับ ส่งคุณครูด้วยนะครับผมทำแล้วนะครับก็สามารถถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งมาที่รายกลุ่มของเรานะครับรายกลุ่มเรียนออนไลน์ของเราส่งมาได้เลยนะครับเหมือนกับที่น้องก้อนอิฐนะครับหรือว่าน้องโอมได้ทำไว้นะครับนะครับก็อย่าลืมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูฟิกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันมาฆบูชานะครับ วันในวันพรุ่งนี้นะครับหากใครสนใจก็สามารถไปทำบุญกันที่วัดใกล้บ้านกันได้นะครับก็ขอขอบคุณครับ โอเคนะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับในช่วงเวลาบ่ายสองนะครับก็จะเป็นกีฬาและนันทนาการนะครับผมก็จะเรียนเรื่องของ การโยนบอลนะครับกับครูดาวนะครับก็รอเรียนกันต่อนะครับในช่วงบ่ายสองนะครับให้เวลาไปพักกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ